ชี้ด้วยค่ะ
กระเจี๊ยบเขียว เห็ดชิเมจิขาว เห็ดชิเมจิน้ำตาล เห็ดเข็มทอง พริกขี้หนู เห็ดหูหนู
ให้แม่
แตงกวา บรอกโคลี ฟักทอง มะเขือเทศ มะพร้าว หัวไชเท้า ข้าวโพด แครอท อะไรนะ ขิง ถั่วฝักยาว
อะไรเอ่ย หา อะไรอยู่บนแครอทเนาะแล้ว
ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว
ข่าอยู่ไหน ข่าอยู่ไหน
ผักกวางตุ้ง
ผักกวางตุ้งอยู่ไหน ชี้ให้พ่อดูซิผักกวางตุ้งอ่ะ
ผักกวางตุ้ง
แล้วผักบุ้งมีไหม ผักบุ้งอยู่ไหน แตงกวาล่ะลูก แล้วมีอะไรอีก
เห็ดหูหนู ข้าวโพด
ต้องสอนไล่สักสามรอบ
กระเจี๊ยบ
จำได้
กระเจี๊ยบเขียว ขิง มะนาว เห็ดชิเมจิขาว เห็ดชิเมจิน้ำตาล เห็ดเข็มทอง
ลงมาถั่วงอกลูกถั่วงอกขาวๆนะ ถั่วงอก
ถั่วงอก
พริกอะไรเนี่ยพริกอะไร
พริกขี้หนู
อันนี้พริกแก่ อันนี้พริกแก่
พริกแก่
พริกหนุ่มลูก
เห็ดหูหนู
จ้า เก่งมากๆเ
อัน
เห็ดหูหนูแครอทข้าวโพด
ลย
นี้จำได้ไหม
ตบมือให้ตัวเองหรือยัง
เอาตบมือ ตบมือให้ตัวเอง เดี๋ยวแม่จะสอนให้ท่องได้ให้หมด